สบายดีพี่น้อง ป่ะ พาไปเบิ่งจิบข่อยเมื่อคืนนี่ปลาลงหลายเด้ บ่ได้ยามแต่เช้าพุ่น หางยามกลางเว็นมันบ่ค่อยลงดอกฝนมันเช้าอะ พาไปเบิ่งเมื่อคืนนี้ว่าสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ปลาหลายหลายเลย บ่ได้ถ่ายอยู่ผู้เดียว ตัวหัว เดี๋ยวพาไปเบิ่งจิบข่อย พอได้จีดอกพี่น้องคันว่านั่นก็ได้ บ่ได้หลายดอก ฝนมันลงยามมื้อคืนมื้อเช้านี่ไปยามได้บักหลายนั่น พาไปยามลี เว้าความซื่อพี่น้องเมื่อคืนนี่ เว้าแม่นหนาวแตก เขาไปยามลีประมาณเป็นไปยามจิบนี่แหละ ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนี่แหละข้อยมา แม่นบ่บ่แม่นมันสิไกลเด้อยู่ท้ายนาเจ้าของ มาฮอดหม้องนี้ว่า ว่ามันหนาวแตกไหม เนี่ยมาฮอดหม้องนี้แล้ว ย่างมาย่างสิเมื่อเถียงตักย่างบินปึ๊ดแบบ เลยเสียง อันคันว่าน่ะจนหมวกสิตกแม่พี่น้อง บ่แม่นหมวกไว้นี่ดอกหมวกอันหมวกเขาใส่เลี้ยงงัว ว้าว่า ว่าแม่นผีหลอกหรืออิหยังบ่ บ่รู้ หักบ่ย้านเด้เท่าแต่อันอันนี้ คนคิงลุกซื่อๆหักบ่ย้าน เอาโคมเยื้องหาบ่เห็น คันเห็นบะมึง ว่าเว้าแล้วคนก็ขนลุกนะ จักแม่นผีหลอกจักแม่นหยัง เป็นตาย้านเนาะ หากข้อยบ่บ่ค่อยย้านปานใด เบิ่งทางเตรียมไปใส่ มันสิได้หลายปานใดหรือ สิได้อยู่สี่ห้าโตนี่นะคันมีก็ได้ เพราะเมื่อคืนนี้มันลงหลาย อีกอย่างฝนเซาแล้วน้ำมันห้วยพี่น้องคันน้ำยังหลายนี่โอ้ พอได้อยู่เด้ ยามก็ได้ พู้นงัวมื้อเลี้ยงงัวคือเก่าเด้องัวอยู่พู้น อยู่คนเดียว น้ำตกตาด เห็นแล้วพี่น้อง ตายไป อย่างนั้นอย่างนั้น พยายามจิบกัน เมื่อคืนนี่ว่าสิถ่ายให้เบิ่งอยู่หักบ่จักสิถือโคมบ่จักสิถือถังนะ มันเลยยากฝนตกแน่เมื่อคืนนี่ก็ได้ฝนตกแห้งปลามันเลยลงพี่น้องลงหลายเลยโอ้เบิ่งพายพายตัวนี้ยังบ่ทันดุดบ่ทันดุดอันเฮ็ดเฮ็ดนาบ่ทันดำนาใส่เพิ่นดำข้าวปลูกข้าวใส่ฝายใหญ่มื้อนี้แดดออกพอดีพอดีเลยเดี๋ยวพาเบิ่งปากจิบก่อนพี่น้องบาดผู้เจ้าเฮ็ดแนวนี้บ่จิบเฮ็ดคือบางข้อยบ่อืมไหลลงมาจากอันฝายข้างหน้าก็สิบ่ค่อยได้นะยามแจ้งยามกลางเว็นน่ะจิบโอ้มีอยู่เด้อพี่น้องมีอยู่ปลาคอน้อยนี่ไงอืมนี่นะมักต้มนี่ก็คักเลยเด้อนี่พี่น้องได้การเลยได้ส่ำนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวหาหม้องตั้งก่อนล้มโทรศัพท์ตกน้ำ <laughs> มื่นเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งติมันลื่นนะแถวนี้เป็นคูพระลานหินนี่แถวนี้พี่น้องอันขึ้นไปเทิงแฮงมีแต่พระลานหินนะอันมาคันว่าคันว่าอันเมียข้อยบ่ไปเกี่ยวข้าวช่วยลุงมากางเต็นท์อย่างนี้มันบ่ใกล้เถียงบ่อยากนอนดอกพี่น้องนอนเถียงก็ได้และปากจิบเป็นไดเห็นบ่บรรยากาศอันนั้นก็ฝายปลามันก็ลงมาจากจากพู้นล่ะจากฝายนา สั่นเลยพี่น้อง อันเฮ็ดตั้นไว้อย่าน้ำมันลงเบิด สั่นแบบว่าน้อย เนี่ยกระพายเขา พายเรือพายใหญ่กันไปเนี่ยติดพูดเลยเลย จำเลย จากจิบ เทพนาพยายามจิบซะ เป็นเบิ่งปลาเบิ่งปลาปลาคอน้อย สี่ห้าโตหนึ่งหรอก บ่ได้หลายหรอกอยากให้เบิ่ง ยามมันตั้งกล้อง โอ้ คลิปอยู่ว่าล่ะพี่น้อง เป็นใดบรรยากาศ อย่างคัก อยากแป้งขากองพี่น้อง ใส่ขามาเลยมื้อนี้ อยู่ผู้เดียว เอาขึ้นสูงๆ ฟังเห็น บ่ถือก็ยามมันม่วนพี่น้องยามจิ แต่มันถือแค่เป็นตะม่วนได้ยาม เราไปใกล้พี่น้องใกล้พวกเนาะ ยับมาใกล้ เนี่ยใกล้ถังน่ะ น่ะ ถืออยู่เด้ เป็นว่าก็ได้ ก็ได้อยู่ ก็ได้ต้มอยู่ มักต้มพี่น้องเอ้ย อืม ได้ห้าหกโตอยู่เด้เออไปแล้ว อย่ามาจิบพี่น้องเอ้ย มันขึ้นนี่ถือกหลายพี่น้อง ทั้งปลาขาวปลา ปลาคอเนี่ย ถือกหลายอยู่เลย ปลาคอก็สิประมาณ ห้าหกสิบหรือเป็นร้อยนี่แหละ มันลงยามมื้อคืนเนาะ อันนี้ยามแต่เช้า บ่ได้มายามเลยมายามเบิ่ง อย่ามันเน่า ก็บ่คิดว่ามันสิลงดอกมันก็ยังลงอยู่ ตก เห็นบ่ เดี๋ยวบ่หลาย ต้มผู้เดียวหั่นโอเคเลยพี่น้องเอ้ยหาหกโต พอดีอิ่ม เบิ่งงัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวงัวลอยลงที่เขา โอเคพี่น้อง ฝากเด้อฝากมันถึงท่านน้ำเขาเลยเด้อ บ่มีแนวทายให้เบิ่งดอก ยามเกี่ยวข้าวก็สิถ่ายเกี่ยวข้าวให้เบิ่ง โอเคพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ